หลุดพอดีเหี้ยถุย
เอาเลยดูเอา
เอายัง ถ่ายไม้ก่อนถ่ายไม้เจอก่อนเจ
record แล้ว record แล้ว
อก่อนเนี่ย
โอ้ยเป็นไงล่ะครับโดนเลย โอ้โหดูครับดูครับดูครับ เป็นไงครับอันนี้แค่ชิวๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูไซส์ครับขึ้นมาดูไซส์ เข้าปาก
ทำงานดิ
สมบูรณ์สมบูรณ์จัดการ โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้ยอุ้ยดิ้นครับดิ้น ไอ้อ้วนลบยืนขวางทาง โอ้แสงไม่มีนะครับ นะครับเดี๋ยวนะครับ เอาให้เห็นแสงนะครับ อันนี้เป็นป่าทึกลบนะครับป่าดงดิบนะครับ มีเกาะไอ้ไก่ครับนี่ครับ มีพลอโชว์เหยื่อด้วยโชว์เหยื่อด้วย
ดูครับดูกิโลครับ
ดูกิโลนะครับนี่ดู แล้วก็มาถ่ายดูโชว์เหยื่อนะครับโชว์เหยื่อ โอ้ยเต็มปากครับเต็มปาก
ไก่จิก
โอ้ยมีไก่จิก มีพลอตามไก่เลยครับบ่อนี้ โอ้ยไก่บานเลยครับให้มันจิกได้ให้มันจิกได้ กิ๊ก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  ตัวนี้ประมาณ 4-5 โลได้นะครับเปรียบเทียบกับตัวไก่นะครับพอแล้วพอแล้วสงสารมัน โอเคโอเค